แก้วล้างหลายน้ำแล้วนะคะ อันนี้คือ ล้างน้ำที่แก้วจะนึ่งค่ะ สุกแล้วนะคะ โอ้โห กั้งเปื่อยหมดเลย ไม่ work อือหือ ซื้อกั้งมาดูดิ เขาแก่แล้ว เปื่อยหมด แต่ปลาหมึกสดอยู่ แกไม่ได้เอาขี้ออกนะคะ แกอยากกินปลาหมึกดำๆ สีอาจจะไม่สวยแต่รสชาติได้แน่นอนค่ะ แต่เราก็ นี่ค่ะ ไปกินกันนะคะเพื่อนๆ สุกแล้ว น้ำมะขามนะคะ นี่ปลาร้า นี่มะนาว สบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมามามากินปลาหมึกนำกันนะคะ น้ำน้ำจิ้มปลาร้าน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบปลาร้า ปลาหมึกหนึ่งอยากกินปลาหมึกหนึ่งมาแต่โดนนะคะพี่น้องนี่ค่ะเห็นปะคะชัดเจนปะคะขออนุญาตได้จ้ะ อืม กินกับข้าวเหนียว หนึ่งใส่สองเด้อค่ะ <coughs> โอ้ยห่อนได้เนี่ย อือหือ ปลาหมึกไข่ ไอ้ นี่ค่ะ ไปได้เอาอัน ไอ้ซี่เขาขังคือไอ้นั่นมันออกมันมันสดอยู่เนาะ ปลาหมึกหวานมากเลย มาเด้อค่ะมากินนำกันพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้ว ใส่อันมะขามมันก็เลยข้นน้ำมะขามเปียก แล้วก็หอมมะนาวนำ หนึ่งแล้วก็ราดซอสด้วยน้ำมันหอยค่ะพี่น้อง อื้อหือเผ็ดเผ็ดเผ็ดเดี๋ยวไป หาน้ำมากินก่อนค่ะ อือหือ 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 จริงนะต้องราดลงน้ำจิ้มลงไปนะคะพี่น้อง เสียงฝน ปลาหมึกไข่ อืม เผ็ดล่ะ กินบ่เบิดดอก หลาย กิโลหนึ่งได้ดิ กินกับข้าวเหนียว ได้ยินเสียงฝนบ่คะพี่น้องเอ้ย ฝนตกแห้งขนาดเลย เฮ็ดจิ้มหลายบ่ได้ <coughs> เอาลงไป ว่าสิบ่จิ้มหลายว่าโตนลงไปทั้งโตเลย บ่เบิดหรอกค่ะพี่น้องขอขอบพระคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปแก้วตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะคะ ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ในเด้อจ้าขอบขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า